ครับกาสวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนะครับผม กาพบพ่อกับผมบ่าวพัดนะครับ กับช่องอยู่กินอินดี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมกาพาพี่พาน้องมาเอาต่อครับ ทางต่อกับอยู่ด้านหลังนะครับเห็นปะที่ตกป้อง กำลังบินเข้าบินออก ครับผม กาสำหรับต่อห้างนี้กามีเจ้าของนะครับ ที่นี่เพิ่น บอกให้มาเอา นะครับ เอาแล้วก็แบ่งเฮากับแบ่งกันนะครับ เดี๋ยวถ้า มืดก่อนนี้จักหน่อยเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งครับ ว่ามันสิมีตัว อ่อนมันหลายปานใดนะครับ เดี๋ยวถ้าติดตามเบิ่งครับ มาลุ้นมาชมกันครับผม โอเคครับ เจ้าของห้างต่อกะกำลังยางมากพุ่นนะครับกำลังยางมาแล้ว มันกำลังแบกบันไดมาให้เฮาครับ เพราะว่ามันต้องขามนี่ครับมันต้องขามคลอง มันต้องพาดจากตรง ทางปูนนี่ไปหาห้างต่อครับ ห้างต่ออยู่ตรงนี้ นี่ห้างต่อ มาแล้ว
ดีเลยคราวนี้เจอผมได้ชวนไปเอา
แจ๋วเลย
เจอเรื่อยอ่ะ
นี่ครับ
แต่นี้พวกอยู่ไกลไงอยู่ลำชีเขาก็
เจ้าของ อ๋อ
อยู่โรงเรียนเหมือนกันเขาชอบเหมือนกัน
ครับผม โอเค เดี๋ยวไว้ทะรุ่นตอนมืดครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็ ขอมาอุด สำลีใส่น้ำมันตรงปากหูมันเรียบร้อยแล้วนะครับผม รู้สึกว่าสีงานหยาบครับ ก็คือท่อนไม้ท่อนบักง่ายเลยครับอยู่ในท่อนไม้ครับผม ที่แรกผมก็นึกว่าต้นมะพร้าวครับมันบ่แม่นครับ ต้นกามปูครับต้นบักง่ายเลยครับ จากเดียวยังไงพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู เป็นตอหลุมครับผม นะครับ เดี๋ยวรอกันอีกสักพักนึงถ้ามันเงียบเสียงครับผมเดี๋ยวค่อยลุยกันครับ โอเคครับ
โอ้โหตัวสวยมาก
รูปกับมีแค่ซ้ำนี้ครับผม
เหม็นเหม็น เหม็น
ห้างนิดเดียวครับแต่ว่าลูกเต็มครับ
อื้อหือ
ลูกตัวใหญ่ดีดีครับตอหลุมครับผม
เล่นดิบ ขนลุกเลย
สุดยอดครับ แต่ว่าเสียอย่างเดียวครับมันห้างน้อยครับผม กันนึกว่าสิห้างใหญ่ที่ไหนได้นิดเดียวเองครับสงสัยจะเพิ่งมาอยู่ครับผม การฮอดกับมาฮอดเนี่ยนะครับมาลองแกะเบิ่งครับได้หลายได้หน่อยซ้ำเลย ต้องขอโทษขออภัยครับว่าได้ทายตอนเอา คือมันเอายากครับมันอยู่ในโพรงไม้ ว่าที่นี่ เทิงอยู่ในโพรงไม้เทิงหกครับก็เลยบ่ได้ทาย หมู่ก็ซอยทายให้บ่ได้ครับมันอยู่ คนละฝั่งคลองครับ ข้ามไปแค่ผู้เดียว ถ้ามาเบิ่งตอนแกเบิ่ง ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นตอหลุมครับมันรู้สึกว่ามันตัวใหญ่ใหญ่ ก่อนใหญ่สุดแล้วครับ สุดท้าย <laughs> หัวหลุดเลย บีแตกเบิดครับเว้ย สรุปผลงานห้องมื้อนี้ครับ ได้ถ้วยน้อยนึง พอได้กินพอได้ยาครับผม งามๆเลยครับ แต่ว่ามันหั่งหน่อยเนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงส่ำนี้นะครับผม คลิปหน้าผมสิพาไปหากินหาอยากทางใดก็คอยติดตามรับชมกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำกันแล้วกันนะครับผมสำหรับช่องอยู่กินอินดี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ